รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสู่ประชาคมอาเซียนนะครับรายการที่ส่งเสริมให้คนไทยติดอาวุธทางปัญญาเพื่อพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับเช่นเคยครับอยู่กับผมสุภวัส วรมาลีและก็อาจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่การเมืองโลกนี่โอ้โหมีการเปลี่ยนแปลงทุกที่เลยก็ว่าได้นะครับ
อืม
อเมริกาครับตอนนี้เป็นช่วงของการสรรหาตัวแทนพรรคเพื่อเลือกตั้งใหญ่นะครับระดับประเทศนะครับ
ทุกๆสี่ปีใช่ไหมผมก็จะสนใจปีนี้ความจริงผมสนใจมานานแล้วเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆใช่ไหมอันแรกก็คือนักธุรกิจขี้คุยชื่อโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยซึ่งพูดอะไรค่อนข้างจะรุนแรง
ครับอาจารย์ อืม ครับ อืม อ่า ครับอาจารย์ อืม
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าชนะได้ต้องจัดการคู่แข่งเนี่ย beat ใช้ใช้คำว่า beat
อืม
Japan ความจริงเขาพูดว่า
ครับ
Japan นี่ไม่ดีเพราะ Japan กับ ยู เอส เนี่ยเป็นแนวร่วมกันแต่เขาเขาเข้าใจผิดกระแสของขวาจัดอ่ะคุณบิ๊กเข้าใจไหมคือคนอเมริกันตอนนี้มันเหมือนกับเคยกินบุญเก่าอ่ะ
พันธมิตรกันอ่าครับ ครับอืมเข้าใจครับอาจารย์ ครับ
ก็มีคนที่เคยมีงานทำ
อืม
แต่ว่ารายได้ตอนนี้ตกลง
โอ้โห
นะฮะ
ตกต่ำเลยฮะเศรษฐกิจ
คือรายได้ของคนอเมริกาเนี่ยนอกจากมันไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
มันมันตกลงตกตกลงนะเพราะนั้นก็มีคนที่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษก็
ถดถอยด้วยครับ ครับ
frustrate
อืมอ่าว้าวุ่นใจกังวลใจครับ
กับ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  ทิศทางของอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ก็เลยเข้ามา
ครับ
แต่ว่าในวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามีคนอเมริกันกลุ่มหนึ่งเนี่ย
อืม
ซึ่งมองโลกเหมือนชั้นชั้นแน่ใช่ไหมบิ๊กเข้าใจไหม
ครับอืม อืม
เหมือนคือสมัยก่อนเรียก cowboy economy อ่ะ
อ่าครับ
เราต้องฉันต้องเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งอะไรเงี้ยวันหนึ่งขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีจริงๆเนี่ยผมบอกคุณบิ๊กเลยว่าไม่เกินหกเดือนก็สงครามโลก
อ่า ฟันธงเลยอาจารย์ <laughs> ครับ
อ่าสงครามโลกครั้งที่สาม เพราะในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาไปพูดอะไรกับประเทศจีนอย่างเงี้ยบิ๊กก็เข้าใจนะ
ครับอืมใช่ครับอาจารย์อ่า
ประเทศจีนเขาไม่ได้มีเขาไม่ได้กลัวอเมริกา
ไม่ต้องพึ่งอ่ะอีกฝั่งหนึ่งบ้างอาจารย์นะครับ
ส่วน ฮิลลารีเนี่ยแกแค่เป็นคนที่บ้าการเมืองอะ
อ่า ครับอืม
สามีเป็นมาแล้วแล้วครั้งหนึ่งก็แพ้โอบามามาแล้ว
อ่า ครับ
ผมคิดว่าน่าน่าจะบอกให้คุณฮิลลารีเนี่ยถอยออกมาบ้าง
อ
อย่าไปคิดืว่าประเทศนี้
ม อืม
ต้องต้องฉันอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยปรากฏการณ์อันหนึ่งก็คือมีคุณคุณปู่คนหนึ่ง
ครับ ครับ
ชื่อแซนเดอร์ส
ครับอืม
เป็นอายุเจ็ดสิบสี่นะซึ่งตามปกติแล้วเนี่ย
ครับ
คุณฮิลลารีเนี่ยแกนำโด่มาเลย
โอ้ครับ
ที่ที่นิวแฮมเชียร์
เออ
อยู่ดีคุณแซนเดอร์แกก็เลยชนะคุณนี่ตัวเลขเป็นงี้นะหกสิบเอ็ด
ครับ อืม
หกสิบเอ็ด
ครับ
ต่อสามสิบแปด
โอ้โหห่างทิ้งห่างเท่าตัว
นะฮะ ก็เลยมีคนมีความรู้สึกว่า อนาคตของคุณ ฮิลลารีคงไม่ได้สวยหรูจริงอยู่ในอนาคตแกก็อาจจะมีโอกาสได้
ครับ
ตีตื้นเพราะว่าแกจะลงไปใน พรรค รัฐที่มีผิวดำ
อืม
แล้วก็ฮิสแปนิกใช่ไหมฮะเพราะนิวแฮมเชียร์เป็นผิวขาว
ครับ ครับ อืม
ส่วนใหญ่เพราะนั้นพอเป็นผิวดำเป็นฮิสแปนิกก็ก็ก็เป็นฐานของเดโมแครต
ครับ
ซึ่งเป็นฐานเก่าของโอบามาเพราะนั้นเราก็ต้องดูกันต่อไป
ครับ
ว่าฮิลลารีแกจะประสบความสำเร็จหรือไม่
ครับ
แล้วก็ผลกระทบต่อโลกเป็นยังไง
ครับ เอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวความเป็นไปของโลกใบนี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเข้ามาติดตามกันต่อนะครับในช่วงของฟังความคิดดีๆครับ
ถ้าอยากมีความสุขสักหนึ่งชั่วโมงลองหลับตา ถ้าหนึ่งปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเองถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
จากนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งมั่นพัฒนาพื้นที่บริเวณชายแดนที่เชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ส่งเสริมการค้าและการลงทุน และที่สำคัญเพื่อการเตรียมพร้อมรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ อาเซียน Economic Community จึงได้กำหนดให้ตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษขึ้นรวม สิบ พื้นที่ ได้แก่ ตาก สระแก้ว ตราด มุกดาหาร สงขลา เชียงราย หนองคาย นครพนม กาญจนบุรี และนราธิวาส โดยรัฐบาลมีมาตรการสนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดเขตเศรษฐกิจพิเศษที่มีความพร้อมกับการเติบโตของเศรษฐกิจชายแดน มีการทำการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การให้สิทธิและประโยชน์ทั้งที่เป็นภาษีและไม่ใช่ภาษี ตั้งศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ One Stop Service โอ เอส เอส และมาตรการอำนวยความสะดวกอื่นๆ ในอนาคตเมื่อมีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ย่อมจะมีการติดต่อทางธุรกิจและเชื่อมโยงในด้านวัตถุดิบและห่วงโซ่อุปทานทางการผลิตหรือ Supply Chain รวมถึงตลาดผู้บริโภคในประเทศที่เชื่อมต่อกับชายแดนของไทยมากขึ้น นักลงทุนที่เข้าไปลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ นอกจากจะได้สิทธิประโยชน์ด้านภาษีอากรที่มากกว่าการประกอบธุรกิจหรือการลงทุนในพื้นที่ทั่วไปแล้ว ยังจะได้รับประโยชน์จากการใช้แรงงานต่างด้าวที่จะสามารถเข้ามาทำงานในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษได้ ประเทศเมียนมามีเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ติดต่อกับประเทศไทยสองจุด คือที่จังหวัดตากและจังหวัดกาญจนบุรี เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตาก เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระยะที่หนึ่ง จะเป็นศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศ เครือข่ายอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้น อยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ อำเภอแม่ระมาด ส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ จะเป็นศูนย์นิคมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ การเกษตร และการค้าผ่านแดน ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลแก่งเซียน และตำบลบ้านเก่า อำเภอเมือง ทั้งสองเขตเศรษฐกิจพิเศษ สามารถพัฒนาเป็นฐานเศรษฐกิจ โดยอาศัยที่ตั้ง ซึ่งอยู่บนแนวเชื่อมโยงระหว่างเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศเมียนมา และพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออก Eastern Seaboard ที่มีการเชื่อมโยงกันทางด้านโลจิสติกส์ จากฝั่งหนึ่งไปสู่อีกฝั่งหนึ่งได้รวดเร็วขึ้น และจะเป็นเส้นทางสายเศรษฐกิจที่สร้างมูลค่าให้กับประเทศไทยแน่นอน เมื่อเศรษฐกิจชายแดนระหว่างไทยกับเมียนมากำลังเติบโตไปได้ดีนั้น สิ่งที่ประเทศไทยต้องตระหนักอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการเมืองของประเทศเมียนมา ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยหลักของการขับเคลื่อนประเทศ เมียนมากำลังจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีใหม่ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ อนาคตเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษที่จังหวัดตากและจังหวัดกาญจนบุรีที่รัฐบาลไทยมองว่าจะสร้างมูลค่านั้น จะเป็นไปในทิศทางไหน คนไทยต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ บทบาทผู้นำคนใหม่ของเมียนมาถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการก้าวต่อไปของเศรษฐกิจชายแดนและเศรษฐกิจในอาเซียน
ครับในขณะนี้เนี่ยรัฐบาลได้ประกาศให้จังหวัดตากนะครับโดยเฉพาะยิ่งอำเภอชายแดนที่ติดกับเมียนมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระอำเภอแม่ระมาดนะครับอำเภออุ้มผาง แล้วก็อำเภอท่าสองยางเนี่ยเป็นเขตเขาเรียกว่าเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดนนะครับ ในขณะนี้ระยะเบื้องต้นนะฮะที่เราดำเนินการก็คือทางจังหวัดตากเนี่ยเรามีการแต่งตั้งคณะกรรมการทั้งสองฝ่ายนะครับร่วมกันในเรื่องของการพัฒนา ในเรื่องของการพัฒนาระบบการค้านะครับระบบการเก็บภาษีนะครับระบบการคมนาคมขนส่งระบบโลจิสติก แล้วก็ระบบการที่จะวางเรื่องของสาธารณูปโภคเกี่ยวกับเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้าแล้วก็การกำจัดขยะนะครับนี่คือเบื้องต้นที่เราดำเนินการ ระยะต่อไปเนี่ยนะครับเรามีแผนงานขณะนี้เริ่มแล้วก็คือการก่อสร้างสะพานแห่งใหม่ เพราะว่าสะพานเดิมสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยใช้งานหนักมากนะครับในอนาคตเนี่ยนะครับสะพานทั้งสองสะพานเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์แตกต่างกัน นะครับสะพานหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวส่วนอีกสะพานหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการโลจิสติกหรือว่าการขนส่งสินค้าระหว่างกันแต่ว่าปัญหามันก็ยังมีอยู่นะครับปัญหาที่ยังมีอยู่ก็คือว่าระบบการคมนาคมขนส่งเนี่ยเราวิ่งกันคนละทาง เราเราเราชิดซ้ายนะครับส่วนเมียนมาปัจจุบันนี้ชิดขวาเพราะนั้นขณะนี้เนี่ยทางคณะกรรมการเกี่ยวกับโลจิสติกก็ได้มีการประชุมตกลงกันว่าเราจะใช้วิธีการอย่างไรเช่น อาจจะเปลี่ยนหัวรถนะครับอาจจะเปลี่ยนหัวรถอย่างนี้เป็นต้นนะครับอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของการผ่านแดนนะฮะในขณะนี้เนี่ยยังไม่สะดวกเท่าที่ควรจริงอยู่ในขณะนี้ทั้งสองประเทศนะครับไทยกับเมียนมาเนี่ยเราเปิดวีซ่า on arrival ที่สนามบินทุกสนามบินนะครับขณะนี้เราก็เสนอไปเหมือนกันว่าสำหรับด่านชายแดนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่เป็นด่านมาตรฐานด่านสากลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่าขี้เหล็กแม่สายนะฮะเมียวดีแม่สอดรวมจนถึงระนองเกาะสองหรือว่าโกตงเนี่ยของเขาเนี่ยนะครับในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราอยากจะให้มันเป็นวีซ่า on arrival ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถที่จะไปพำนักในในแต่ละฝั่งเนี่ยได้ในระยะเวลาที่เท่าเทียมกันนะครับซึ่งเรียกกันว่าในลักษณะที่เป็นการเท่าเทียมกันนะครับ
เข้าสู่ช่วงฟังความคิดดีๆนะครับ ซึ่งแน่นอนครับวันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องของสหภาพเมียนมาอาจารย์ครับ โอ้โห
คือคือช่วงนี้เป็นช่วงที่พรรค
เรื่องราวเยอะมากเลยพม่าหรือเมียนมา
National Democracy League ใช่ไหมซึ่งเราเคยพูดกันหลายครั้ง
ครับอาจารย์ ครับ
ก็ชนะอย่างถล่มทลาย
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปใช่ไหม แล้วก็ถ้าโหวตเนี่ย ก็องซานถึงจะเป็นประธานาธิบดีไม่ได้เขาก็ต้องส่งคนมาใช่ไหม
ครับ อยู่เบื้องหลังได้อ่าครับ
คำถามก็คือว่า เอ่อ เมื่อเขา จะขึ้นมามีตำแหน่งอันนี้เนี่ยใช่ไหมบิ๊ก
ครับ
คือการชนะเลือกตั้งอย่างเดียวเนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้น
อืม แค่จุดเริ่มต้น
ก็เคยเห็นใช่ไหมรัฐบาล
ครับ อืม
ของไทยมาในอดีตเนี่ย
อ่า ชนะเสียงข้างมากอืม
มีสารเสียงข้างมากแล้วก็ดันทุลังทำทุกเรื่องมันก็ไม่อยู่ผมผมอยากให้คุณองซานเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจ
ครับ อืม
reality ของการเมืองว่า
อืม ครับ
รัฐบาลทหารเนี่ย ถึงเขาจะมอบ สิทธิในการปกครองให้แก่เขาเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยตำแหน่งต่างๆสี่ตำแหน่งนะ
อืม หลักๆด้วยนะครับอาจารย์อืม
คุณคุณองซานต้องต้องยอมเขาอะหนึ่งก็คือรัฐมนตรีกลาโหม
อืม อืม ครับ อืม
รัฐมนตรีมหาดไทย
ครับ
แล้วก็ตำแหน่งอันนี้สำคัญมากเลยรัฐมนตรีดูแลกิจกรรมความมั่นคง
อืม อืม
ของชายแดน
โอ้ครับอืม
และเสร็จแล้วคือรัฐมนตรีพลังงาน
ครับ
คือถ้าคุณองซานแกเป็นคนฉลาดเนี่ย
ครับ
แกก็ต้องเรียนรู้จากทฤษฎีการบริหารการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าชนะเล็กๆเพื่อไป
อืม ครับ
consolidate
ครับ
ในการชนะในอนาคต
ครับ
ใช่ไหมฮะก็เหมือนคุณเนลสันแมนเดลาจำได้ไหม
ฮะโอ้
เขา ชนะแต่เขาไม่ได้เอาเอาเปรียบคนศัตรูเขาอะนะเพราะฉะนั้นตรงเรื่องนี้เป็นเป็นบทเรียนซึ่งเผอิญ
ครับ
ผมได้เขียนบทความไว้ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าแต่ว่าพอไปที่แม่สอดอะใช่ไหมคุณบิ๊ก
ครับ อืม
ผมก็เลยได้เห็นว่ามันมี มุมมอง
ครับ
ทางด้านการเมืองในระดับชายแดนด้วยใช่ไหมว่าเดี๋ยวนี้
ครับอืม
เวลาเราพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้มองในลักษณะของ การทูตอย่างเดียวต้องความสัมพันธ์ระหว่างชายแดนนะฮะ
อืม ลองไปใช่ครับอาจารย์
วันที่หนึ่ง เมษาเนี่ยจะต้องเป็นวันที่จะต้องมีประธานาธิบดีคนใหม่เท่าที่ผมได้รับทราบมา
ครับ
ขณะนี้คุณองซานก็พยายามจะล็อบบี้
อืม
ให้ทหารซึ่งเป็นสมาชิกในสภาแต่งตั้งประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ปลดล็อก เพราะว่าถ้า
กฎหมายเหรอครับอาจารย์อืม
เขาถ้าแกมีลูกเป็นชาวต่างประเทศเนี่ยแกเป็นไม่ได้
ครับ ใช่ครับ กฎหมายเดิม
ความจริงแล้วถึงแกไม่ได้เป็นเนี่ยแกก็ตั้ง
ตัวแทน
ตัวแทนไปก่อน
ครับอืม
แล้วมันผ่านไปสัก สองปีสามปีสี่ปี
แล้วค่อยไปเปลี่ยนทีหลังเนี่ยนะครับอาจารย์อืม
แล้วพอทหารเขามีความไว้เนื้อเชื่อใจอ่ะใช่ไหม
ครับครับ ครับ
คุณบิ๊กลองคิดดูอยู่ดีเขามอบอำนาจประมาณเกือบห้าสิบปีไปให้แก่พลเรือน
ครับ โอ้
เขาก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นลักษณะยังไงถ้ารัฐบาลพม่าเขาราบรื่น
จะไปได้ไหมนะครับ ครับ
มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยในหลายๆด้านใช่ไหมก็ดูอย่างแม่สอดเนี่ยคุณบิ๊กลองคิดดู
แน่นอนเราชายแดนติดกันครับอาจารย์ครับ ฮะ โอ้โห ค้าชายแดนนี่
พื้นฐานของ
มหาศาล
ไม่นับแม่สายนะผมว่าสองสองจุดนี้ก็หลายแสนล้านเพราะนั้นต่อไปนี้เนี่ยไอ้เขตเศรษฐกิจพิเศษที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันเกิดขึ้นจากความมั่นคง
ครับ
ทางเศรษฐกิจ และก็สังคมของพม่ามากกว่าที่จะมีความขัดแย้งกับโดยเฉพาะ
ผู้จัดการทหารสูงสุดนะครับท่านมินองเลงเนี่ยนะครับ
การทหารสูงสุดเช่น
ครับอืม
ซึ่ง เท่าที่ผมทราบขณะนี้คุณองซานก็ได้คุยกับเขาหลายครั้งแล้วก็
ครับอืม
วันนี้ก็ได้อนุญาตให้ ท่านผู้บริหารท่านเนี่ยมีตำแหน่ง อยู่ในตำแหน่งต่อไปอีกห้าปี
ครับ
นะฮะก็ทำให้การการเข้าสู่อำนาจของคุณองซานเนี่ยเป็นการเข้าสู่อำนาจแบบสมดุล
ครับ
นะฮะ
ครับ
ไม่ได้ไป ลดลดทอนอำนาจเขา
ครับ ผู้ชมครับ การเลือกตั้งในสหภาพเมียนมานะครับ เป็นประเด็นสำคัญนะครับ ซึ่งประชาคมโลกติดตามนะครับ เรามาติดตามกันดูนะครับ ว่าเดือนหน้าหลังจากที่ได้รับมอบตำแหน่งแล้วนะครับ การปกครองของเมียนมาจะเป็นอย่างไร และจะมีผลกระทบของเศรษฐกิจไทยอย่างไรนะครับ มาติดตามกันได้ในเดือนต่อไปนะครับ เอาละครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ ช่วงหน้าติดตามช่วงของอ่านหนังสือดีๆครับ
ถ้าอยากมีความสุขสักหนึ่งชั่วโมงลองหลับตา ถ้าหนึ่งปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเองถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
ผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงที่จะมาเติมอาหารสมองให้กับผู้ชมเป็นประจำนะครับกับช่วงอ่านหนังสือดีๆครับอาจารย์ครับวันนี้หนังสืออะไรครับอืม
ครับ ก็ตั้งแต่คุณบิ๊กได้นำการวิจารณ์หนังสือผมบางอย่างไปสอบเนี่ยผมก็ต้องปรับปรุงการทำงานให้มันมีประโยชน์ใช่ไหมฮะแล้วก็จะจะเลือก
ครับ โอ้ ครับอาจารย์มีจริงๆครับดีจริงๆครับอืม
จะเลือกหนังสือที่คือแต่ก่อนผมอาจจะชอบของผม แต่ว่ามัน Impact ต่อ
คนอื่นๆ
คนอื่นอาจจะน้อยใช่ไหมผมก็เลยคราวนี้หนังสือเล่มนี้ผมผมอ่านมานานแล้ว
ครับครับ อืมอ๋อครับ
แต่เพิ่งมาคลิก
อืม
เมื่อสองสามวันที่แล้วอ่ะนะ
ครับอืม
คือชื่อของมันเนี่ยมันก็น่าสนใจอ่ะใช่ไหมมันก็เหมือน
อืม
The Alliance
The Alliance อาครับ
ก็แปลว่าพันธมิตรอ่ะจริงๆไหม
ครับอาจารย์ครับ
คราวนี้เมืองไทยไอ้คำพวกนี้เนี่ยมันมันตีลำบากมันตีโจทย์ลำบากฝรั่งเนี่ยมี
ฮะ
networking
อืม
มี collaborators
โอ้มันหลากหลายนะครับคำของเขา
มี teamwork
ครับอืม
มี alliance อะไรเงี้ยนะผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันถ้าเราไม่อ่านอย่างจริงจังเนี่ยมันก็จะทำให้เรา
ครับอืม อืม
confuse ว่ามันคืออะไร
ครับ
พออ่านไปจริง ๆ แล้วเนี่ยท่านผู้ฟังฮะ คนเขียนหนังสือเล่มนี้ที่เป็นหลักเนี่ยคือชื่อ Reid
Hoffman อืม
Hoffman ก็เป็น founder ของ LinkedIn เนี่ย
อ๋อโอ้โฮครับอืม
ใช่ไหม และเขาก็พบว่าไอการที่เขามี Database
อืม
ลิงก์กันในภาคธุรกิจเนี่ย
ครับ
มันมันก็ทำให้การทำงานยุคใหม่
อืม
ของเขาเนี่ยต้องใช้ Network
อืม
System
ครับ
ใช่ไหมฮะก็หมายความว่าเรารู้ว่าคนเก่งแต่ละ
ครับ
field มันอยู่ที่ไหน
อาครับ
และเขาไม่จำเป็นต้องทำงาน full time
อา
คือคือเขาเขาเขาค้นพบว่าในอเมริกานะยังไม่ใช่ที่เมืองไทย
อา ครับ
บริษัทเนี่ยจะรักษาคนเก่ง
อืม
ไว้ไม่นาน
อ้าวอืม
เพราะว่าคนเก่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะออกไปทำงานส่วนตัว
ส่วนตัวเงี้ยครับอ๋อ
อาจจะทำงานที่บ้านนะฮะ
ครับอืม
การที่จะรักษาหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า lifetime employment
อืมจ้างงานแบบถาวรเลยตลอดชีวิตเออ
เอ่อถาวรเหมือนแต่ก่อนเนี่ยตอนที่ผมทำงานใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ญี่ปุ่นจะเป็นเจ้าพ่อเรื่องทำงานตลอดชีวิตอ่ะเข้าบริษัทมิตซูบิชิไม่ได้ออก
โอ๊ยเขา ไม่มีออกเลยครับเออครับ
แม้กระทั่งในญี่ปุ่นเองก็ไม่มีนะครับเขาเลยบอกว่าในยุคต่อไปเนี่ย
อืมครับ อืม
ฟังให้ดี คนที่เก่ง ไม่จำเป็นต้องทำงานประจำเขาเรียกคนเหล่านี้ว่า
อืมครับ
free agent
ก็เหมือนฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยนะอาจารย์นะครับอ๋อครับอืม
หรือ ใช่ไหม นะแต่ free free agent เนี่ย ไม่ได้ free agent ในตัวเขาเองเช่นเขาเป็น
ครับ
consultant เอง
อืม
ยังเข้าไปทำงานในบริษัทบางบริษัท ซึ่ง
อ๋อ
อาจจะเป็นบริษัทที่เขาเคยทำอยู่
ครับ
เขาถึงเรียกว่า managing talent in the network age
เออ
หมายความว่าบริษัทเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีข้าราชการประจำประจำเนี่ยตีซะว่า
ครับ
ยี่สิบ คน
ครับอืม
ที่เหลือเป็น free agent หมดเลย
อ๋อเหมือนจ้างเป็น project project เงี้ยอาจารย์นะครับอ๋อ
เออเออนั่นน่ะ แล้วเขาบอกว่าการจะเป็น free agent ได้ต้องทำงาน
ครับ
เก่ง
อืม
สามเรื่อง
อืมคืออืม
แล้วเขาเขาใช้ภาษาดีก็เรียกว่า
ครับ
tour of duty
เออ
หมายความว่ามีมีภารกิจที่ต้องทำอันหนึ่งเนี่ยถ้าเขาจะเข้าไปทำงานที่บริษัทไหนก็ตามเนี่ย
อืม
เช่นเป็นบริษัท A
ครับ
สมมติเป็นบริษัทน้ำมันเนี่ยสิ่งแรกเขาต้องรู้คือรู้จักบริษัทนี้ให้ดีต้อง study
อืม อืม
business plan ไม่ใช่อยู่ดีก็เข้าไปทำงานโดยไม่รู้เรื่องอ่าเพราะนั้น
ครับอืม ไม่ใช่มาจากวงการอื่นอะไรเงี้ยนะครับอ๋อ
free agent คนนี้ต้องเป็น expert ในเรื่องโปรเจกต์เหล่านั้นใช่ไหม
ครับ อืม
แล้วสอง ไม่ได้เข้าไปทำงานทุกงานต้องมี
อืม
task oriented เนอะ
allocate งานให้คนอื่นอา ครับ
ผมยกตัวอย่างอย่างงานในประเทศไทยเนี่ย
อืม
บิ๊กลองคิดดูอย่างพูดงานของผมอะ
ครับ
ถ้าผมจะทำวิจัยอะ
ครับ
ซีเรียสจริงๆ
อืม
ผมก็ต้องดึงคนเก่งๆ
อาหลายๆมิติหลายๆมุมอาครับ
จากข้างนอกเข้ามาใช่ไหมเพราะนั้น มันก็ต้องถามว่างาน ที่จะเข้าไปเนี่ยหรือ
ครับ
task ต่างๆเนี่ยมันคืออะไร
อืม
เพราะว่างานบางงานเนี่ยเรื่องโฆษณาบางงานเรื่องการเงินบางงานเรื่องอันเนี้ยแล้วอันที่สามเนี่ยเขาจะต้องบริหารทีมให้เป็น
อืม
บทบาทอันที่สามนี่สำคัญมากเลยเพราะว่าทีมของเขาเนี่ยอาจจะมี
ครับ
free agent คนอื่น
ครับ
และอาจจะมี full time เข้าไป
อา
มันก็เข้าทฤษฎีไอ้ value diversity ของผมเลย
อ๋อความหลากหลายของอาจารย์ครับผมครับอืม
ใช่ไหม เพราะนั้นเขาบอกว่าคนจะเก่งได้หนึ่งจะต้อง มีความมุ่งมั่นที่จะทำงาน ในลักษณะของ free agent
อืม
ผมชอบความคิดของคุณบิ๊กอย่างหนึ่งว่าหนึ่งคนไทยเนี่ยชอบ
ครับ
job security
ใช่ครับสวัสดิการนะครับ
ใช่ไหม คือคนที่เป็น free agent เนี่ยมันเสี่ยง
ครับ อืม
เกิดเข้าไปได้สักสองเดือน
เออตกงานนี้ทำไม่มีมีภาระเงี้ยอาจารย์ครับอืม
<laughs> ไล่ออกใช่ไหม เพราะนั้นคนไทยเนี่ยชอบชอบมีมีรายได้ประจำมีเงินเดือนประจำ
ครับ ครับ
ไอ้เงินเดือนประจำมันก็มีข้อดีอย่างมันทำไปทำมามันก็กลายเป็น
อืม
dead wood ก็ได้อย่างมันเคยชินอ่ะ
เออครับจริงครับอาครับ
เคยชินกับการทำงาน อันนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย
อืม
อย่าง LinkedIn เนี่ยมันมันดีตรงที่ว่าเผอิญผมเพิ่งเข้าไปเป็นสมาชิกเขา
ครับ
ก่อนที่ผมจะมาอ่านหนังสือเล่มนี้ผมก็ไม่เคยเป็นสมาชิกเขาก่อน
ครับ
พอพอรู้ก็เห็นว่า LinkedIn ก็มีคนทำงานทางด้านโรงแรม
ครับ
ทำงานทางด้าน ไฟแนนซ์แล้วก็เขาก็คุยกันคุยไป
อืม
เพราะนั้นเขาก็บอกว่าไอ้ Database อันเนี้ย
ครับ
มันจะทำให้ Network Economy เนี่ย มันทำให้เกิด Free Agent
อืม
ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะนั้นมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ส่วนจะมาทำในเมืองไทยนั้นเนี่ย บางส่วนเนี่ยอย่างสมมุติคนเกษียณอายุแล้วเนี่ยได้เปรียบเพราะเขามีบำนาญใช่ไหม
ครับ อืม เวลาอาครับแล้วมีเวลาด้วยอืม
หรือคนอย่างอย่างบางคนก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า
ครับ
มีมี wealth ก้อนหนึ่งแต่ว่าอย่างผู้หญิงบางคนในเมืองสังคมไทยสังเกตดูพอลูกเขาโตเงี้ย
อืมครับ ครับ
เขาก็อาจอยากจะมาทำงานสามวัน
อืม
คือ free agent เนี่ยมันเลือกเลือกวันที่เขาทำได้
อืมครับอ๋อเหมือนต่างประเทศจริงๆเห็นมานานแล้วครับอาจารย์อืม
ความจริงในระบบของผมเนี่ยผมก็กำลังพยายามทำลักษณะแบบนี้เช่นบางคน
ครับ
ให้เขาทำงานที่บ้านอะไรเงี้ยนะฮะให้มี
ครับอืม
freedom มี autonomy อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นดังนี้ก็เป็นตัวอย่างของแต่เทรนด์อันนี้เนี่ยผมบอกท่านผู้ฟังเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเกิดขึ้นนะ
ครับ
มันมาแน่ <laughs> เพราะคนยุคใหม่เนี่ย
เห็นด้วยอาจารย์เห็นด้วยครับอืมครับ
คนยุคใหม่
คุณผู้ชมครับนี่คือเทรนด์ของโลกครับโลกปัจจุบันนี้นะครับหลายๆคนต้องการเป็นผู้ประกอบการกันมากขึ้นนะครับอย่างที่อาจารย์จีระได้กล่าวไปแล้วนะครับเป็นโลกของการทำงานแบบ Free Agent ใครสนใจนะครับไปติดตามอ่านได้นะครับจากหนังสือชื่อ The Alliance นะครับจะพูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดละออเลยทีเดียวนะครับแหมวันนี้เสียดายครับเวลาของรายการหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับ พบกันใหม่ได้ในเดือนต่อไปนะครับวันนี้ผมอาจารย์จีระพร้อมทั้งทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ